สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มอธิษฐานประจำวันพุธของคริสตจักรจีนเชียงใหม่นะคะสำหรับพุธนี้เป็นพุธที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ค่ะ พระวจนะธรรมประจำค่ำคืนนี้อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 116 ข้อ 1 ถึง 2 ที่ได้บอกกับเราทั้งหลายอย่างไพเราะยิ่งนักว่า ข้าพเจ้ารักพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฟังเสียงและคำวิงวอนของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเงี่ยพระกรรณฟังข้าพเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะทูลพระองค์ตราบเท่าที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ พี่น้องคะ พระเจ้าของเรานั้นทรงรักเราอย่างยิ่ง ทรงปรารถนาที่จะได้ยินเสียงของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงแห่งความชื่นชมยินดี เสียงแห่งการขอบพระคุณ หรือเสียงอ้อนวอนในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก ต้องการความช่วยเหลือค้ำจุน พระเจ้าของเรานั้นทรงใส่ใจในเรา ทรงรับฟังเสียงของเราอย่างตั้งใจเสมอ เหมือนพ่อที่อยากจะคุยกับลูก อยากรับรู้ทุกเรื่องราวของลูก ดังนั้นให้เรามาทำให้พระเจ้าของเราเปรมปรีด้วยการพูดคุยกับพระองค์ผ่านคำอธิษฐานของเราด้วยกันนะคะ ในวันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเราที่จะอธิษฐานเผื่อคริสตจักรและพันธกิจต่างๆร่วมกันค่ะ หัวข้อที่1นะคะ อยากจะให้เราอธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ และผู้นำของคริสตจักรเรา ทั้งศาสนาจารย์ทวีชัย ศาสนาจารย์จุรีรัตน์หรืออาจารย์ซันของเรา ครูศาสนาฟิลิป พี่ผิงผิง คณะผู้ปกครอง คณะธรรมกิจนะคะ ที่จะได้รับการเสริมกำลัง และได้รับสติปัญญาในการดูแลจิตวิญญาณของสมาชิก มีสติปัญญาในการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆของคริสตจักร การบุกเบิกประกาศนำวิญญาณ รวมถึงได้รับการปกป้องจากโรคภัยไข้เจ็บ อุบัติเหตุ อุบัติภัย และสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยนะคะ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 22 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเติบใหญ่ เขาจะไม่พรากจากทางนั้น พี่น้องคะ การเลี้ยงดูเด็กๆให้อยู่ในทางของพระเจ้านั้น เป็นสิ่งที่สำคัญยิ่ง เด็กๆที่ได้รับการปลูกฝังบนพระวจนะธรรมแห่งความจริง จะเพิ่มโอกาสอย่างมาก ที่เด็กๆจะยังคงรักพระเจ้าและยึดมั่นอยู่ในทางของพระองค์ แม้เมื่อเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ค่ำคืนนี้อยากจะขอให้เราทั้งหลายช่วยกันอธิษฐานเผื่อคณะระวี ทั้งคุณครู และเด็กๆนะคะ ที่จะได้รับสติปัญญาจากพระเจ้า ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าว การให้คำปรึกษาแนะนำแก่เด็กๆ ได้อย่างเกิดผล และที่เด็กๆเองจะติดสนิทกับพระเจ้า รักการอ่านพระวจนะ ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ มีสติปัญญา และเป็นพระพรแก่คนที่อยู่รอบข้าง ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะระวีด้วยกันค่ะ และในหัวข้อที่ 3 อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อคณะต่างๆในคริสตจักรของเรานะคะ ได้แก่คณะอนุชน คณะพระคุณ คณะบุรุษ คณะสตรี ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพร ที่สมาชิกของแต่ละคณะที่เราแบ่งกันตามช่วงวัยต่างๆนั้น จะรักซึ่งกันและกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเข้าส่วนในชีวิตซึ่งกันและกัน เสริมสร้างซึ่งกันและกัน ให้เติบโตในทางของพระเจ้า สู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพระพร ที่จะมีผู้เข้าร่วมในแต่ละกลุ่มเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวัน และสามารถส่งต่อความเชื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนี้จากรุ่นสู่รุ่นต่อไป ให้เราอธิษฐานเผื่อคณะต่างๆของคริสตจักรด้วยกันค่ะ อีกหนึ่งหัวข้อสำหรับการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเรานะคะ อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนให้อธิษฐานเผื่อผู้อาวุโสในคริสตจักรของเรากันค่ะ ขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดอวยพระพรให้ผู้อาวุโสของเราทุกท่าน เต็มล้นไปด้วยสันติสุข ความชื่นชมยินดี มีพลานามัยและคุณภาพชีวิตที่ดี มีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและเป็นพระพรแก่ลูกหลาน หากมีท่านหนึ่งท่านใดที่เจ็บป่วย ขอพระเจ้าทรงโปรดเยียวยารักษา และขอพระเจ้าที่จะทรงโปรดปกป้องท่าน พิทักษ์รักษาท่าน ทั้งในการนั่งนอนยืนเดิน ที่จะมีความปลอดภัยทุกเวลา ให้เราอธิษฐานเผื่อผู้อาวุโสด้วยกันค่ะในพระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อที่ 17 ได้บอกกับเราว่า ความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ และอีกข้อหนึ่งนะคะ ในโรมบทที่ 10 ข้อที่ 14 ก็ได้บอกอีกว่า แต่พวกที่ยังไม่ได้เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มีผู้ประกาศ เขาจะได้ยินถึงพระองค์อย่างไร พี่น้องคะ เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ให้เราทั้งหลายทุกคนประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอดให้แก่ผู้ที่ยังไม่รู้จักพระองค์ ทั้งพี่น้องของเรา เพื่อนบ้านของเรา เพื่อนร่วมงานของเรา ชุมชนของเรา หรือประเทศของเราเพื่อเขาเหล่านั้นจะมีโอกาสกลับใจใหม่ รับเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ดำเนินชีวิตติดตามพระองค์ ในค่ำคืนนี้ อยากขอพี่น้องที่จะระลึกถึงพันธกิจด้านการประกาศของคริสตจักรในสถานที่ต่างๆ ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรทีมงานทุกคนที่จะมีสติปัญญา มีถ้อยคำที่เป็นฤทธิเดชในการประกาศนำวิญญาณมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างและเป็นพระพร และได้รับการเสริมกำลังและการปกป้องจากเบื้องบน และขอให้การทำภารกิจด้านการประกาศนั้นเกิดผลเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพี่น้องอธิษฐานเผื่อผู้ที่ได้ยินได้ฟัง ข่าวประเสริฐเรื่ององค์พระเยซูคริสต์ด้วยนะคะ ที่จิตใจของท่านเหล่านั้นจะเปิดออก ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิต ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ มีชีวิตที่เติบโต ติดสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์เพิ่มมากขึ้นทุกวัน สำหรับจุดประกาศแรกที่จะขอพี่น้องช่วยกันอธิษฐานเผื่อ ได้แก่ จุดประกาศที่อำเภอชัยปราการ ใน3หมู่บ้านหลักๆนะคะ และอีก1ชุมชน ได้แก่บ้านห้วยเดื่อ บ้านห้วยทราย บ้านห้วยบวกหมู และชุมชนปะหล่อง ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณมิ้นและทีมงาน ในการทำภารกิจประกาศแก่เยาวชนที่นี่ ที่จะเกิดผลเป็นพระพร นำเยาวชนมาถึงทางแห่งความรอด ทำให้ชีวิตของเยาวชนที่นั่นมีความหมาย มีความหวัง ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ผู้เชื่อทุกคนที่จะเติบโตติดสนิทกับพระองค์ มีชีวิตที่เกิดผลและเป็นพระพร และในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ทางทีมงาน iServe ร่วมกับคริสตจักรจีนเชียงใหม่ จะเดินทางไปจัดประกาศ งาน Thanksgiving ให้กับเยาวชนและชุมชนที่บ้านห้วยเดื่อ จำนวนประมาณ 200 คน ที่จะมีผู้สนใจติดตามต้อนรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สำหรับจุดประกาศ จุดที่2นะคะ ได้แก่จุดประกาศที่บ้านน้ำแพร่ ขอพระเจ้าประทานสติปัญญากำลังและการปกป้อง แก่พี่อามี พี่แมรี่ และอาปะมะ ผู้นำหลักในพื้นที่ รวมถึงทีมงานของคริสตจักรจีนทุกท่าน ในการทำภารกิจที่นี่ให้เกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติ เช่นเดียวกับที่ชัยปราการนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดนำผู้เชื่อเข้ามาสู่จุดประกาศเพิ่มพูนขึ้น และขอช่วยผู้เชื่อที่จะเติบโตรักพระคำ มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง และเป็นพระพรต่อครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงต่อไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ในมัทธิวบทที่ 4 ข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ว่า ประชาชนผู้นั่งอยู่ในความมืด ได้เห็นความสว่างยิ่งใหญ่ และผู้ที่นั่งอยู่ในแดนและเงาแห่งความตาย ก็มีความสว่างส่องถึงพวกเขาแล้ว ขอพี่น้องที่จะระลึกถึงทีมงานทุกคน และพันธกิจในการประกาศที่สถานพินิจ ศูนย์ฝึกชายหญิง ทัณฑสถานหญิง และเรือนจำกลางชาย ขอพระเจ้าทรงเป็นความสว่างที่จะส่องเข้าไปในความมืดมิด และเป็นความหวังให้กับผู้คนที่นั่นทุกคน ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ผู้ที่เชื่อแล้วเติบโตเข้มแข็งนำเพื่อนๆมาถึงทางแห่งความสว่างเพิ่มพูนขึ้นต่อไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ หัวข้อถัดไปที่จะขอให้อยู่ในคำอธิษฐานของพี่น้องนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพันธกิจของเราได้แก่การประกาศและการดูแลน้องเลี้ยงผู้เชื่อใหม่ที่โรงเรียนดาราของมัคคนายกจันทิลาหรือแม่ต่ายของเรานะคะ จารย์ฟิลิปและน้องผิงผิง ในทุกวันศุกร์เวลา 12 ถึง 13 นาฬิกา ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านที่จะมีสติปัญญาและถ้อยคำในการที่จะสอนผู้เชื่อใหม่ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์และจะไม่มีสักคนเดียวที่หลงหายไปจากทางของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สำหรับหัวข้ออธิษฐานเผื่อพันธกิจด้านการประกาศ ข้อสุดท้าย เป็นเรื่องการทำตามพระมหาบัญชาที่เราทุกคนจะต้องออกไปประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของพระองค์นะคะ ในค่ำคืนนี้อยากจะขอให้เราอธิษฐานเผื่อคนในครอบครัวของเราที่ยังไม่เชื่อ เพื่อนสนิทของเรา คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา คนที่เรารัก เราห่วงใย ที่จะได้ยินเรื่องราวของพระองค์ และขอให้พระคำของพระองค์จะทำงานในจิตใจของท่านเหล่านั้น ทำให้เกิดการกลับใจใหม่ โดยอยากจะขอให้พี่น้องนึกชื่อคนที่เราห่วงใย และอยากให้เขาได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์คนละ 1 ถึง 3 ชื่อนะคะ แล้วเอ่ยนามของท่านจำเพาะพระพักตร์ขององค์พระเยซูคริสต์ และขอพระองค์ที่จะเปิดใจท่านเหล่านั้น ที่จะรับเชื่อในพระนามของพระองค์ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สำหรับการอธิษฐาน หัวข้อต่อไป ผู้ปกครองสมเจตจะเป็นผู้นำเราในการอธิษฐานเผื่อคริสตจักรลูกของเรานะคะ ขออนุญาตส่งต่อค่ะ
สวัสดีครับ พี่น้องคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และผู้ร่วมอธิษฐานในค่ำคืนวันนี้ สำหรับหัวข้อที่จะเชิญชวนทุกท่านได้อธิษฐานเผื่อในหัวข้อนี้คือ อธิษฐานเผื่อสำหรับคริสตจักรลูกของคริสตจักรจีนเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 4 คริสตจักร คือคริสตจักรบ้านร่มพระคุณ คริสตจักรสายทานรัก คริสตจักรดอยหลวงเชียงดาว และคริสตจักรห้วยเดื่อที่ชัยปราการ หัวข้อที่ผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้อธิษฐานเผื่อในค่ำคืนวันนี้คือ เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับศิษยาภิบาล ผู้ดูแล ผู้อภิบาล สมาชิก ขอพระเจ้าอวยพระพรที่ศิษยาภิบาล ผู้ดูแล ไม่ว่าจะเป็น ครูศาสนา แสงดาว จะแอ อาจารย์พิพัฒน์จตุระปัญญาสกุล อาจารย์ธีรศักดิ์วัจนคุณ และคุณคณิษฐาหมื่นจดา จะได้รับการอวยพระพรที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ได้รับสติปัญญา ในการ เทศนาสั่งสอน อบรม เลี้ยงดู สมาชิกทุกๆคนในคริสตจักร ให้แข็งแรงและเติบโตขึ้น ขอพระเจ้าเลี้ยงดูผู้ อภิบาลเหล่านี้ ที่จะได้รับการเลี้ยงดูจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับสมาชิกในแต่ละคริสตจักร ที่จะได้รับ การเลี้ยงดู ผ่านทางผู้อภิบาลศิษยาภิบาล ที่พระเจ้าจะทรงเลี้ยงดู สมาชิกทุกๆคน จะเติบโตขึ้น ด้วยความมั่นคงแข็งแรงบนพระวจนะธรรมของพระองค์มีความเชื่อที่ถูกต้อง มีชีวิต ที่เป็นเกลือและเป็นแสงสว่างพร้อมที่จะนำพระคุณความรักขององค์พระเยซูคริสต์ไปประกาศ ไปบอกเล่าให้กับคนอีกมากมายที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรสมาชิกของทุกๆคริสตจักรที่จะเป็นทหารที่ดีขององค์พระเยซูคริสต์ต่อไปให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ หัวข้อต่อไป เราจะอธิษฐานเผื่อสำหรับพันธกิจ ของแต่ละคริสตจักร ที่ มีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธกิจในด้านการประกาศพระวจนะธรรมของพระองค์ ข่าวประเสริฐของพระองค์จะถูกแพร่ขยายออกไปผ่านทางผู้นำผ่านทางสมาชิก ขอให้ทุกคนจะมีหัวใจ ในการที่จะนำข่าวประเสริฐของพระองค์ไปประกาศให้กับเพื่อนบ้านให้กับคนที่อยู่ในชุมชนและในขณะเดียวกันขอพระเจ้าปกป้อง พี่น้องสมาชิกทุกๆคนในแต่ละคริสตจักรจะได้รับความปลอดภัยทั้งทางด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ในการที่เขากำลังทำภารกิจขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ และในหัวข้อสุดท้ายผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้อธิษฐานเผื่อสำหรับการนมัสการในวันอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ วันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน ขอพระเจ้าอวยพระพรให้การนมัสการทุกๆธรรมาสน์จะเป็นบรรยากาศแห่งความชื่นชมยินดีเป็นบรรยากาศที่สมาชิกทุกๆคนจะได้รับการแตะต้องสัมผัสและได้รับการเติมเต็มกำลังฝ่ายวิญญาณที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรขอพระเจ้าทรงโปรดเจิม ผู้ที่มีส่วนในการนำนมัสการไม่ว่าจะเป็นผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้เทศนาไม่ว่าจะเป็นทีมนมัสการทีมมีเดียทุกๆคนที่ทุกคนนั้นจะได้รับปัญญาได้รับการทรงนำที่จะนำการนมัสการให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรทุกๆธรรมาสน์ที่ได้ออกพระนามของพระองค์ที่ทุกๆธรรมาสน์นั้นจะนำพระพรของพระองค์มายังสมาชิกทุกๆคนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนวันนี้ ที่ได้มีโอกาสร่วมกัน อธิษฐานวิงวอนทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ในเรื่องราวต่างๆในหัวข้อต่างๆที่ได้ร้องทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าขอให้คำอธิษฐานทุกถ้อยคำที่พวกข้าพระองค์ได้ร่วมกันวิงวอนทูลขอในค่ำคืนวันนี้จะเป็นที่โปรดปรานจะเป็นเสมือนกลิ่นหอมที่ไปถึงพระบัลลังก์ของพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาตอบทุกคำอธิษฐานที่พวกข้าพระองค์ได้ร้องทูลขอต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นตามวันเวลาแผนการและน้ำพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงโปรดสอนพวกข้าพระองค์ให้เติบโตขึ้นบน คำอธิษฐานที่ได้ร้องทูลขอต่อพระองค์และมีประสบการณ์ส่วนตัวได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่เห็นถึงพระปัญญาอันล้ำเลิศของพระองค์ผ่านทางคำอธิษฐานพระบิดาเจ้าข้าขอให้ทุกถ้อยคำในการอธิษฐานค่ำคืนวันนี้จะเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระองค์ข้าพระองค์จึงร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในทุกสิ่ง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกทุกท่านนะครับสวัสดีครับ